พักให้หายเหนื่อยหรือพักตามระยะเวลาที่เรากำหนดแบบไหนสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่ากันไปดูคำตอบเลยดีกว่าครับ การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจะต้องเกิดจากการที่กล้ามเนื้อถูกกระตุ้นและเกิดการฉีกขาดของกล้ามเนื้อและหลายๆคนนะครับอาจจะเคยสงสัยว่าพักให้หายเหนื่อยแล้วค่อยยกต่อหรือพักตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วค่อยยกแบบไหนเนี่ยมันสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่ากันบางคนเนี่ยพักให้หายเหนื่อยหรือบางคนเองเนี่ยจะชอบใช้สมาร์ทวอทช์ในการที่กำหนดว่าคุณเองเนี่ยจะยกได้หรือเปล่าบางคนเนี่ย heart rate เนี่ยยังไม่ต่ำก็ไม่ยกนะครับแบบนี้เข้าใจผิดแล้วนะครับแต่วิธีที่ถูกต้องนะครับคือคุณเองเนี่ยต้องพักตามระยะเวลาที่คุณกำหนดนั่นเองครับระยะเวลาพักนะครับขึ้นอยู่กับความหนักและความเข้มข้นของกล้ามเนื้อที่คุณใช้นั่นเองครับเป้าหมายเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสี่ปัจจัยหลักๆนะครับคือ หนึ่ง power หรือว่าเพิ่มพละกำลังและแรง สอง คือเพิ่ม strength หรือว่าเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สาม เพิ่ม hypertrophy หรือว่าเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ และสี่นะครับ muscular endurance หรือว่าเพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อ ทั้งสี่ประเภทนี้จะมีความหนักในการยกและระยะเวลาพักที่แตกต่างกันครับ หากคุณต้องการเพิ่ม power เพิ่มพละกำลังและแรงนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันนะครับ คือ power single effort event ใช้พละกำลังเพียงแค่ครั้งเดียว และใช้ระยะเวลาพักนาน ยกตัวอย่างเช่นการทุ่มน้ำหนักกระโดดสูง และยกน้ำหนัก น้ำหนักในการยกนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ วัน อาร์ เอ็ม ยก หนึ่งถึงสอง ครั้งหรือน้อยกว่านั้น จะใช้ระยะเวลาพักนะครับต่อหนึ่งเซตเนี่ยอยู่ที่ สองถึงห้า นาทีนะครับ Multiple Effort Power Event นะครับจะเป็นการใช้พละกำลังหลายครั้ง เช่นการเล่นกีฬารักบี้หรือว่าวอลเลย์บอลนั่นเองครับ น้ำหนักในการยกเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ วัน อาร์ เอ็ม ยก สามถึงห้า ครั้งหรือน้อยกว่านั้น จะใช้ระยะเวลาพักเนี่ยต่อหนึ่งเซตอยู่ที่ สองถึงห้า นาทีด้วยเช่นกันครับ และ Strength นะครับก็จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ น้ำหนักในการยกเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ วัน อาร์ เอ็ม ยก หก ครั้งหรือน้อยกว่านั้น จะใช้เวลาพักอยู่ที่ สองถึงห้า นาทีต่อหนึ่งเซต ต่อไปนะครับก็จะเป็น Hypertrophy หรือว่าเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ ข้อนี้แหละครับคือข้อที่เรากำลังพูดถึงอยู่ คือการเพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยควรที่จะยกน้ำหนักให้ได้อยู่ที่ หกสิบเจ็ดถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ วัน อาร์ เอ็ม ยก หกถึงสิบสอง ครั้ง จะใช้ระยะเวลาพักเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ วินาที ไม่เกิน เก้าสิบ วินาที หรือว่า หนึ่ง นาทีครึ่งต่อ หนึ่ง เซตนะครับ และ Muscular Endurance นะครับ เพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อ แบบนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยที่เพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ยก็อาจจะใช้เป็น Muscle Endurance ได้นะครับผม อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละมัด น้ำหนักในการยกนะครับก็จะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือน้อยกว่านั้นนั่นเองครับผม ยก สิบสอง ครั้งหรือมากกว่านั้นจะใช้ระยะเวลาพักอยู่ที่ สามสิบ วินาทีหรือน้อยกว่านั้นต่อหนึ่งเซต หลายๆคนนะครับอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเราเองเนี่ยยกจำนวนครั้งที่เยอะแล้ว เราก็ควรที่จะพักให้เยอะสิ ไม่ถูกหรอ แต่จริงๆแล้วนะครับเราเองเนี่ยควรที่จะดู ความหนักและน้ำหนักในการยกในหนึ่งเซตว่าคุณเองเนี่ยเล่นหนักขนาดไหน ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เล่นหนักยกหนักนะครับ คุณควรที่จะพักให้นาน เพราะว่าการยกหนักมันใช้พลังงานจากร่างกายของคุณ มันไม่ใช่ความล้าของกล้ามเนื้อของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยเล่นจำนวนครั้งที่เยอะใช่ไหมการที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะเกิดความเต่งตึงถูกไหมแล้วคุณเองเนี่ยก็จะรู้สึกล้าแบบนั้นเองเนี่ยมันเขาเรียกว่าเกิดจากอาการล้าของกล้ามเนื้อนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องแยกระหว่างความล้าของกล้ามเนื้อกับความหนักของกล้ามเนื้อ อันนี้ต้องแยกสองเรื่องนี้ออกจากกันนะครับ มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ และหลาย ๆ คนนะครับชอบดูที่ heart rate ของคุณนั่นเองครับว่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่ต่ำลง คุณก็จะไม่ยกเวท แบบนี้เองเนี่ยคุณอาจจะต้องพัก สองถึงสาม นาทีต่อหนึ่งเซตด้วยครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยก็ไม่ถูกการกระตุ้นอย่างเต็มที่ กว่าจะรอให้ สองถึงสาม นาทีเนี่ยป่านนี้กล้ามเนื้อมันหายล้าไปแล้ว เราเองจะสร้างกล้ามเนื้อได้ก็ต่อเมื่อเราต้องสร้างความเครียดและแรงกดดันให้กับกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจ heart rate อันนั้นเรื่องของความเหนื่อย แต่เรื่องของความหนักของกล้ามเนื้อ อันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้คุณเองเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อได้นั่นเองครับ ใครที่กล้ามเนื้อไม่ขึ้นนะครับ ลองกลับไปดูเรื่องของสารอาหารดูด้วยนะครับผม บางคนมีวินัยที่ดีในการยกเวทในการออกกำลังกาย แต่ไม่มีวินัยในการกิน แบบนี้กล้ามก็ไม่ขึ้นนะครับ ใครที่อยากที่จะสร้างกล้ามเนื้อลดไขมัน หรือว่าสร้างซิกแพคก็ตามครับ สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่ FIT DESIGN PRIME นะครับ ทางเราเองมีการทดลอง train ฟรี หนึ่ง ครั้ง โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ at fitdesign fitness นะครับผม หรือติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับผม ทางเรายินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ